สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เนื้อของพระกรุวัดมหาวันพิมพ์พระรอดนะครับนะฮะความเหี่ยวย่นไม่ได้เกิดขึ้นที่เนื้อพระนะครับ ความเหี่ยวย่นเกิดจากกรุที่คลุมนะฮะคลุมแล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ส่วนเนื้อของพระ นะฮะจะมีความตึงนะฮะมองให้ทะลุตรงหน้าอกนะครับ มีความตึงไม่มีความกร่อนนะฮะนะฮะตึงใสด้วยไม่มีความกร่อนนะฮะความเหี่ยวย่นทั้งหมดที่มองเห็นในองค์พระก็คือกรุ นะฮะกรุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะฮะมันจะไม่เรียบเหมือนเนื้อพระที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ความเหี่ยวย่นก็คือกรุนะครับ ส่วนเนื้อพระ นะฮะ ตึงแน่นนะฮะไม่กร่อนนะครับ